สวัสดีครับ อาจารย์จุลพัฒน์ กิรติภูมิธรรม อาจารย์วิชาประวัติศาสตร์กฎหมาย วันนี้กระผมและเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มจะมานำเสนอ หัวข้อระบบการกล่าวหาและระบบไต่สวนนะครับ การที่เราจะทำความเข้าใจระบบกฎหมายวิธีพิจารณาความทั่วโลก มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการศึกษานิติศาสตร์และกระบวนการยุติธรรม ในการนำเสนอนี้ เราจะศึกษาเปรียบเทียบระบบกล่าวหาและระบบไต่สวน ซึ่งสองระบบหลักที่ใช้ในประเทศต่างๆทั่วโลก โดยจะวิเคราะห์ลักษณะสำคัญ กระบวนการพิจารณา จุดเด่น และตัวอย่างประเทศที่ใช้ระบบเหล่านี้ รวมถึงการเปรียบเทียบความแตกต่างที่สำคัญระหว่างทั้งสองระบบนะครับ ระบบกล่าวหานะครับ ความหมายของระบบกล่าวหาคือ ระบบกระบวนการยุติธรรมที่มุ่งเน้นให้คู่ความทั้งสองฝ่ายได้แก่ฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย เป็นผู้ดำเนินคดีด้วยตนเอง โดยมีศาลทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินอย่างเป็นกลาง ไม่แทรกแซงการดำเนินคดีของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ลักษณะสำคัญของระบบกล่าวหานะครับ หนึ่ง กระบวนการพิจารณามีลักษณะคล้ายการแข่งขันกันระหว่างคู่ความ สอง คู่ความ เช่น อัยการและทนายจำเลย จะเป็นฝ่ายเสนอพยานหลักฐาน ข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายให้ศาลพิจารณา สาม ศาลจะทำหน้าที่เป็นกลาง ควบคุมการดำเนินกระบวนการพิจารณาให้เป็นไปตามกฎหมาย แต่จะไม่ลงไปสอบสวนหาข้อเท็จจริงด้วยตนเอง ผู้ที่ถูกกล่าวหาให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าผิด กระบวนการพิจารณาของระบบการกล่าวหานะครับ หนึ่ง มักเน้นการพิจารณาแบบปากเปล่าในศาลเปิดเผยต่อสาธารณชน สอง เน้นการตรวจสอบพยานด้วยวิธีถามค้าน ทำให้คู่ความมีโอกาสโต้แย้งกันอย่างเต็มที่ สาม คู่ความมีภาระในการนำเสนอพยานหลักฐานให้เพียงพอ ศาลจะไม่ช่วยรวบรวมพยานหลักฐาน จุดเด่นของระบบการกล่าวหานะครับ ช่วยคุ้มครองสิทธิของจำเลย เพราะจำเลยมีสิทธิ์รู้และโต้แย้งข้อกล่าวหา กระบวนการโปร่งใสและการตรวจสอบได้ง่าย เพราะพิจารณาต่อหน้าสาธารณะ ยกตัวอย่างประเทศที่ใช้ระบบการกล่าวหานะครับ ประเทศอเมริกา อังกฤษ แคนาดา และออสเตรเลียครับ ระบบการกล่าวหาเป็นระบบที่มักใช้ในประเทศที่มีกฎหมายจารีตประเพณี หรือ Common Law ซึ่งมีรากฐานมาจากประเทศอังกฤษ และได้แพร่หลายไปยังประเทศอาณานิคมของอังกฤษ ต่อมาจะเป็นระบบไต่สวนนะครับ ความหมายของระบบไต่สวนคือ ระบบกระบวนการยุติธรรมที่ให้ศาลหรือผู้พิพากษามีบทบาทสำคัญในการแสวงหาความจริงด้วยตนเอง โดยไม่ต้องรอให้คู่ความเสนอพยานหรือหลักฐานเข้ามาเหมือนระบบกล่าวหา ลักษณะความสำคัญของระบบไต่สวนนะครับ หนึ่ง ศาลหรือผู้พิพากษาจะมีบทบาทสำคัญในการค้นหาความจริงด้วยตนเอง สอง ศาลเป็นผู้สอบสวน สอบถาม และรวบรวมพยานหลักฐานทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย สาม กระบวนการมุ่งเน้นไปที่การให้ศาลมีข้อมูลครบถ้วนเพื่อหาความจริง กระบวนการพิจารณาของระบบไต่สวนนะครับ หนึ่ง มักใช้การไต่สวนเป็นเอกสาร และอาจมีการพิจารณาแบบปิดในที่ลับบางขั้นตอน สอง ศาลสามารถเรียกพยานมาสอบเองได้ แม้คู่ความจะไม่ร้องขอ สาม คู่ความมีสิทธิแสดงพยานหลักฐาน แต่ไม่ใช่ผู้ควบคุมกระบวนการทั้งหมด จุดเด่นของระบบไต่สวนนะครับ หนึ่ง ศาลมีข้อมูลมากขึ้นจากการค้นหาความจริงทุกรอบด้าน สอง ลดโอกาสที่จำเลยซึ่งมีทนายอ่อนประสบการณ์ จะแพ้คดีเพราะเตรียมพยานไม่ดีพอ ยกตัวอย่างประเทศที่ใช้ระบบไต่สวนนะครับ ประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น เป็นต้น ระบบไต่สวนเป็นระบบที่ใช้ในประเทศที่มีกฎหมายลายลักษณ์อักษร หรือ Civil Law ซึ่งมีรากฐานมาจากประมวลกฎหมายของจักรพรรดิจัสติเนียนแห่งโรมัน และได้พัฒนาในทวีปยุโรปภาคพื้นทวีป
ครับผมเรามาพูดถึงสรุปเปรียบเทียบระบบกล่าวหาและระบบไต่สวนนะครับ สรุปง่ายๆมีประมาณสี่ด้านนะครับผม ด้านแรกก็คือ ใครนำพยานหลักฐานนะครับ ระบบกล่าวหาจะจะใช้คู่ความนะครับผมทั้งสองฝ่ายนะครับ ส่วนระบบไต่สวนจะเป็นศาลเป็นคนรวบรวมเองนะครับ สองก็คือบทบาทสำคัญของศาลก็คือระบบกล่าวหาศาลจะเป็นกลางนะครับผม ระบบ ไต่สวนก็คือจะเป็นเชิงรุกนะครับ ลักษณะของการพิจารณาก็คือ ระบบกล่าวหาจะเปิดเผยนะครับด้วยปากเปล่านะครับต่อสาธารณะนะครับ ส่วนระบบไต่สวนก็คือมีเอกสารแล้วก็มีการสอบสวนนะครับผม ข้อที่สี่ก็คือจุดที่ต้องเน้นนะครับ ระบบกล่าวหาคือมีการโต้แย้ง ระหว่างคู่ความทั้งสองฝั่งนะครับผมระบบไต่สวนนั้น เน้นการค้นหาความจริงโดยศาลนะครับ แล้วก็ตัวอย่างตัวอย่างของประเทศที่ใช้ ทั้งสองระบบนี้นะครับผม ระบบกล่าวหาก็มีตัวอย่างเช่นอังกฤษแล้วก็สหรัฐนะครับ ระบบไต่สวนก็คือฝรั่งเศส เยอรมนีแล้วก็ประเทศไทยของของเรานะครับผม สรุปหัวข้อ สำคัญสำคัญนะครับของสองระบบนี้ก็คือ ระบบกล่าวหาศาลจะเป็นเสมือนกรรมการให้คู่ความ สู้ความกันนะครับผม แล้วก็ระบบไต่สวนจะ ศาลจะเป็นผู้ค้นหาความจริงนะครับและรวบรวม และสอบสวนด้วยตัวเองนะครับผม ส่วนข้อดีและข้อเสียของ ระบบกล่าวหานะครับ ข้อดีก็คือจะ คุ้มครองสิทธิ์จำเลย เช่น จำเลยทั้งคู่นะครับคู่ความทั้งคู่มีสิทธิ์กล่าวหาและโต้แย้งกันได้นะครับผม แล้วก็มีความโปร่งใสเช่น มีการเปิดเผย ต่อสาธารณะนะครับผม มีส่วนสำคัญ มีส่วนร่วมเช่น คู่ความทั้งสองฝั่งมีบทบาทในการเสนอคดีนะครับผม ส่วนข้อเสียก็คือ มันจะมีความไม่เท่าเทียมกันนะครับ ในกรณีที่คู่คู่ความอีกฝั่งหนึ่งมีทรัพยากรที่มากกว่านะครับ จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งนั้นมีความเสียเปรียบนะครับ แล้วก็มีความล่าช้า เช่น มีความว่าความกันด้วยปากเปล่าทำให้มีการพิจารณา เป็นเวลานานนะครับผม ส่วนอย่างสุดท้ายก็คือความจริงอาจถูกบิดเบือนนะครับผม เพราะว่าทั้งสองฝั่งมุ่งเน้นในการชนะมากเกินไปนะครับ อาจจะ พูดเกินจริงไปบ้างนะครับผม
ข้อดีและข้อเสียของระบบไต่สวน ข้อดี การค้นหาความจริง ศาลมีบทบาทเชิงรุกในการค้นหาความจริง ทำให้มีโอกาสค้นพบความจริงที่แท้จริงของคดีได้ ลดปัญหาความไม่เท่าเทียม ลดปัญหาความไม่เท่าเทียมระหว่างคู่ความที่มีทรัพยากรมากน้อยต่างกัน เพราะศาลเป็นผู้ค้นหาความจริงเอง ประสิทธิภาพกระบวนการพิจารณารวดเร็ว เพราะไม่ต้องรอการโต้แย้งระหว่างคู่ความ ข้อเสีย ศาลมีอำนาจมาก ศาลมีอำนาจมาก อาจนำไปสู่การใช้อำนาจโดยไม่ชอบ หากไม่มีการตรวจสอบเป็นอย่างดีจากสาธารณะ ความโปร่งใสน้อย ขั้นตอนในการพิจารณาเป็นความลับ ทำให้ขาดความโปร่งใสและไม่มีการตรวจสอบจากสาธารณะ สิทธิจำเลยถูกละเมิด จำเลยมีโอกาสน้อยในการโต้แย้งข้อกล่าวหา โดยเฉพาะในขั้นตอนของการสอบสวน ระบบผสมกรณีศึกษาประเทศไทย ก่อนการปฏิรูปประเทศไทยใช้ระบบไต่สวนเป็นหลัก โดยได้รับอิทธิพลจาก ฝั่งประเทศภาคพื้นยุโรป โดยเฉพาะฝรั่งเศส การปฏิรูปกฎหมาย การปฏิรูปกฎหมายพิจารณาความ โดยนำเอา ระบบกล่าวหามาผสมผสาน เพื่อให้เกิดความสมดุลในการค้นหาความจริง และการคุ้มครองสิทธิของจำเลย ระบบปัจจุบัน ปัจจุบันประเทศไทยใช้ระบบผสม โดยมีลักษณะเป็นระบบไต่สวนอยู่มาก ศาลมีบทบาทสำคัญในการค้นหาข้อเท็จจริง ควบคู่กับการนำเสนอพยานหลักฐานและข้อโต้แย้งข้อกล่าวหา ลักษณะรูปแบบไต่สวนของไทย ศาลมีอำนาจเรียกสืบพยานหลักฐานได้เอง ศาลมีบทบาทในการซักถามพยาน การพิจารณาคดีอาญาบางประเภท เป็นความลับ ลักษณะระบบกล่าวหาของไทย คู่ความมีสิทธิ์ในการนำเสนอพยานหลักฐาน มีการถามค้านพยาน การพิจารณาคดีส่วนใหญ่เปิดเผยต่อสาธารณะ
แนวโน้มการพัฒนาของระบบกฎหมายวิธีพิจารณาความ การผสมผสานระบบ ประเทศต่างๆ มีแนวโน้มที่จะผสมผสานระบบกล่าวหาไต่สวนเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างการค้นหาความจริงและการคุ้มครองสิทธิของคู่ความ การคุ้มครองสิทธิมนุษยชน มีการให้ความสำคัญกับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น โดยเฉพาะสิทธิของผู้ต้องหาและจำเลย การนำเทคโนโลยีมาใช้ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น เช่น การพิจารณาคดีผ่านระบบออนไลน์ การใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการวิเคราะห์คดี กรณีศึกษาในรูปแบบปฏิรูปในญี่ปุ่น ญี่ปุ่นซึ่งเดิมใช้ระบบไต่สวนอย่างเข้มข้น ได้มีการปฏิรูปกฎหมายวิธีพิจารณาความในปี สองพันเก้า โดยนำระบบลูกขุนซึ่งเป็นลักษณะของระบบกล่าวหามาใช้ในคดีอาญาร้ายแรงเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการในกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น แนวโน้มการพัฒนาของระบบกฎหมายวิธีพิจารณาความในปัจจุบัน มุ่งไปสู่การผสมผสานระบบการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการยุติธรรมสะท้อนให้เห็นว่าระบบกฎหมายมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ต่อไปเป็นบทสรุปการเลือกระบบที่เหมาะสม คือไม่มีระบบที่สมบูรณ์แบบ ทั้งระบบกล่าวหาและระบบไต่สวน ต่างมีข้อดีและข้อเสียของตัวเอง ไม่มีระบบใดสมบูรณ์แบบและเหมาะสมกับทุกสังคม บริบททางสังคมและวัฒนธรรมการเลือกใช้ระบบใดควรคำนึงถึงบริบททางสังคม วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศ ความสมดุล ระบบที่ดีมีความสมดุลระหว่างการค้นหาความจริง และการคุ้มครองสิทธิของคู่ความ ในการพิจารณาว่าระบบใดเหมาะสมกับประเทศใดไม่ควรมองเพียงแค่ข้อดีของข้อเสียแต่ละระบบ แต่ควรคำนึงถึงบริบททางสังคม วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของประเทศนั้นๆด้วย ระบบที่ประสบความสำเร็จในประเทศหนึ่งอาจไม่เหมาะกับอีกประเทศหนึ่ง ในท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นระบบกล่าวหาหรือระบบไต่สวน เป้าหมายสูงสุดของทั้งสองระบบคือการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน การเข้าใจข้อดีและข้อเสียของแต่ละระบบจะทำให้เราสามารถพัฒนาระบบกฎหมายวิธีพิจารณาความให้มีประสิทธิภาพ และเป็นธรรมมากยิ่งขึ้น ขอจบ นำการนำเสนอ ของกลุ่มเจ็ดเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ